นี้ผมจะพามาดูค่าคอมมิชชั่นหรือเงินเดือนของผมในการเป็นเอเจนซี่หรือว่าเป็นหัวหน้าสังกัดในแอป bigo live นะครับ เขาก็เขียนว่าสวัสดีค่ะนี่คือรายละเอียดค่าคอมของเดือนกันยายนปี 2022 นะครับ ส่งให้คุณแล้วค่ะ นั่นก็คือรายได้ของผมนะครับ ซึ่งผมขอเอ่ยไว้ตรงนี้ก่อนว่าผมมีแค่มือถือเครื่องเดียว แล้วผมสามารถทำเงินได้เท่านี้ต่อเดือนนะฮะ โอเค สังกัดชื่อ Boom Z นะครับ Bean Bean แปลว่าถั่วนะครับ เดือนที่แล้วเนี่ย น้อง VJ ในสังกัดผมเนี่ยทำรวมกันทั้งหมดได้ 330,000 กว่าถั่วอย่างที่เห็นนะครับ Total VJ ก็คือน้อง VJ ในสังกัดผมตอนเนี้ยที่ผมชวนมาได้เนี่ย มีทั้งหมด 171 คนนะครับ แล้วก็ VJ ใหม่ที่เข้าในเดือนนี้มี 20 คนนะครับ VJ ที่เข้ามาแล้วในเดือนนี้แล้วสามารถไลฟ์ได้ถึง 10 วัน 20 ชั่วโมงขึ้นไปก็ 10 คนนะครับ ดาวสังกัดก็ติดดาวไป 1 ดาวนะครับ เกรดของสังกัดนะครับ โบนัสนี่ครับโบนัสดาวสังกัดก็คือใครที่ติด 1 ดาวขึ้นไปก็จะได้ 150 ดอลลาร์นะครับ แต่ว่า 2-3 ดาวก็ขึ้นไปอีกนะครับ Basic Sharing อันนี้ก็คือทั้งหมดนะครับ ก็คือยอดน้องๆรวมทั้งหมดเบ็ดเสร็จแล้วผมก็ได้ 327.69 ดอลลาร์ ก็ประมาณสักหมื่นกว่าบาทนะฮะ ส่วน 150 นี้ก็ประมาณ 4-5 พันประมาณนั้นนะครับ แล้วก็โบนัส recruit อันนี้คือนั่นแหละครับ ก็คือว่าน้องๆที่มาไลฟ์แล้วก็ครบน้องๆใหม่มาไลฟ์ครบ 10 วัน 20 ชั่วโมงก็ได้ 100 ดอลลาร์นะครับ ก็ประมาณ 3-4 พันบาทนะครับ โบนัส recommend ก็คือน้องที่น่าจะเป็นขยันไลฟ์เนาะ อันนี้น่าจะเป็นขยันไลฟ์โบนัสแนะนำอ่ะ เบ็ดเสร็จแล้ว total นะครับ 649.12 ดอลลาร์นะครับที่ผมได้ แล้วก็ดอลลาร์ 38 เลยนะครับ ในวันที่ผมเบิกเนี่ย 38 เหรียญนะครับ38 บาท 1 เหรียญต่อ 38 บาท เอาอีกแล้วผมชอบเป็นคนพูดย้ำๆนะ ต้องขออภัยจริงๆ ก็คือ 600 กว่าดอลลาร์ 650 ดอลลาร์ นี่ครับ ค่าคอมมิชชั่นก็คือ 24,712 บาทนะครับ นี่คือรายได้เดือนที่ 6 6 หรือ 7 เดือนที่ 6 ของผมนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งงานออนไลน์ที่ทำรายได้หลักหมื่นให้ผมทุกเดือนนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ